ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมมีชวนชมสีอยู่ห้าต้นนะครับผมก็ดอกก็ตามที่เห็นนะ ก็จะมี นี่ด้วยนะเพชรบนาอันนี้เป็นเพชรบนาหากชอบเพชรบนาต้องเป็นต้นนี้นะอันนี้ใบตะกั่วสวยนะตัวนี้เป็นไม้ที่สวยนะต้นนี้ สวยไม่ได้สวย สวยจริงๆต้นนี้ครับผม อันนี้ท่านชอบเพชรบนาคุณต้องซื้อต้นนี้จริง อันนี้เจ้าของสวนไม่ขายเนี่ยหวงไว้ แต่ผมก็มาได้ คู่กันก็ต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมอันนี้คู่ที่ไปห้า ไปห้าร้อยก็พอ มันช่วงขายยาก ก็เลยห้าร้อยนะห้าร้อยคู่นี้หากใครสนใจพิจารณาที่สวยอันนี้สวยจริงนะ ไม้สีต้นขนาดนี้นะไม่โตไม่เล็ก เกือบจะเล็กแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าม่วงกินดานะ ม่วงกินดา อันนี้จะออกเป็นสี ไม่ขาวไม่เหลืองนะประมาณนี้นะดอกใหญ่อยู่นะตอนสมบูรณ์เต็มที่ดอกจะโตอยู่นะ ตอนนี้ก็จะเป็นสีชมพู สวยๆนะอันนี้กำลังบานเดี๋ยวตอนเย็นคงบาน ก็ไปโฟกัสอันนี้ อันนี้จะเรียกว่าจี้เพชร ก็ไม้ดอกชูดีนั่นแหละนะไม้ดอกชูชูตั้งดี อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ดอกอาจจะดู วุ่นวายหน่อยใหญ่หน่อย แต่ก็ใช้ได้นะไม้ที่ชูดอกก็ใช้ได้แต่ต้น ต้นไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ว่าเกือบเล็กกันแหละ <laughs> เอายังไงดี สี่ต้นไม่ใช่สี่ต้นห้าต้นนะห้าต้นรวมส่งทุกอย่าง สามร้อยเก้าสิบบาทนะ ห้าต้นนี้สามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งทุกอย่างหากจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมสามร้อยเก้าสิบบาทเองไม่แพงนะครับผม ถูกมากนะเอาไปใส่กระถางเดียวกันปลูกอยู่ด้วยกันก็โอเคสวยดีขอบคุณท่านนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ